สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์แรกของการทำงานนะครับ ก็แน่นะครับ หยุดกันไป 2 วัน ตลาดปิดไป 2 วันก็มาเริ่มสัปดาห์แห่งความชุลมุนกันนะครับทีนี้เปิดตลาดมานะครับ ก็ แสดงความเสียใจกับคนที่ถือออเดอร์ buy ด้วยแล้วกันนะครับ ว่าเปิดมาก็เจอความบันเทิงนะครับ ก็ความวุ่นวายนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นโบรกเกอร์นี่ก็ ต้องตอบคำถามลูกค้า อย่างเขาเรียกว่าอย่างพัลวันเลยแล้วกันนะครับ ว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพอร์ตฉันแตกตั้ง SL ไว้นะครับ เกิด gap ครับพี่เกิด gap นะครับนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนโซนนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะอ่านตัว Data Open Interest ตอนเช้า สำหรับวิเคราะห์แนวโน้มให้แล้วกันนะครับ ทีนี้ ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ตัวราคาเนี่ยทำไมเปิดมามันมีเอฟเฟก ต่อเนื่องมาจากวันศุกร์นะครับมามีเอฟเฟกต่อเนื่องมาจากวันศุกร์เพราะว่าวันศุกร์เนี่ยตัวสัญญา contract ของ option เนี่ย มันโยงไปกับ300กับ75ทีเนี้ย impact ของตัวสัญญาพวกนี้มันก็จะส่งผลมาถึงตัวราคาด้วยนะครับอาจจะเกิด gap ด้วยดังนั้นก็เลยคิดว่า ผมเขียนผิดนะขออภัยนิดนึงนะครับผมตีอันนี้ก่อนนะก็เลย มันก็เลยดูว่าจะเป็นการเคลียร์ 3,250 นะ 3,250 นะครับในช่วงที่เปิดตลาดมาเนาะนะครับใครที่เทรดแบบอุ๊ยสบายใจแล้วAI ผมวิเคราะห์ว่า 3,250 ผิด แล้วก็ วิ่งไป300แทนไม่ใช่นะครับขาดอีก5เหรียญถึง300แล้วก็ลงมา250เลยนะครับนั้น AI เมื่อวันศุกร์ที่วิเคราะห์ไว้ในกลุ่มเทรดก็ถือว่าถูกนะครับเพราะว่า ยังไม่ถึง SL คือ300ดังนั้นเลือกฝั่ง 3,250 กลายเป็นว่าถูกเฉยนะครับทีนี้วิเคราะห์นิดนึงนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นตัว Data แบบนี้ตัวเรื่องของ SD เนี่ยนะครับมันออก 3 SD อยู่แล้วนะครับเพราะราคาหลุดโซนราคาหลุดโซน distribution เก่านะครับเริ่ม distribution ใหม่แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มใหม่หรือเปล่านะครับราคาหลุดโซนมาเป็นเล่นจาก 3,400 3,300 เนี่ยหลุดลงมาถึง 3,250 ดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นโฟกัส ถ้าต้องโฟกัสราคาเนี่ยนะครับตัวราคาเนี่ย 3,250 ผมมองว่าเป็น 3 SD แน่นอนแล้วแหละถ้าเป็นปลายไส้แบบนี้นะครับ ส่วนที่ว่า 275 หรือ 300 ไอ้275หรือ300เนี่ยตรงไหนจะเป็น1 SD ถ้าเกิดว่าผมมองเนี่ยนะครับราคาเยื้องๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ เขาน่าเดี๋ยวน่าจะถีบขึ้นไป 3,300 เป็น1 SD นะครับเนี่ยลองมองแบบอันนี้เป็น price action ล้วนๆนะแต่ผมไม่ได้ใช้เป็น price action แบบ pattern อะไรนะครับดูโซน distribution เอานะครับ น่าจะเยื้องๆขึ้นไปช่วง 3,300 คือมันอยู่กลางๆ 275 เป็นช่วง sideway 1 SD ใช่ไหมนะครับ น่าจะเยื้องๆขึ้นไป 3,300 แล้วก็ 3 SD เนี่ยน่าจะกางออกถึง 3,350 นี่นะครับ 3 SD น่า 350 2 SD น่าจะเป็น2 325 อันนี้ผมคิดเองนะครับ น่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือราคา future อันนี้คือราคา future ทีนี้มาดูตัว Data ที่เราจะใช้เทรด ใช้เทรดตอนนี้หน่อย เพราะว่าตอนนี้กราฟจริงๆก็เขาเรียกว่าผ่านสมรภูมิเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ แหมมาช้าก็เลยอาจจะตกของตกอะไรนิดนึงนะครับ1 SD เนี่ยถ้ามองตอนนี้ราคาเขา take มาจาก 25 ขึ้นมาแล้วนะครับ take มาจาก 25 ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ take จาก 75ขออภัยนะครับ ขึ้นมาแล้ว ทีนี้ ก็มองว่าโซนข้ามโซนนะครับ ก็มีโอกาสขึ้น 300 1 SD ดังนั้นอยู่ช่วง 75 กับ 300 นะครับ275 กับ 300 อันนี้คือ 1 SD แน่นอนแหละนะครับดูจาก Data เนาะนะครับ แล้วตัว OI ล่ะ Open Interest ทั้งหมดที่จะมาหมดอายุวันนี้นะครับมีปริมาณทั้งหมด 4,000 กับ 5,000เนี่ยประมาณ 4-5,000 contract รวมๆแล้ว 2 หน้าชนกันก็ประมาณ 10,000 contract นะครับ 10,000 contract นี้นะครับ หนักเป็นฝั่งไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ 10,000 contract นี้หนักไปทางหน้า put นะครับ แต่ว่าห่างกันแค่ 10% นะไม่ได้เยอะหรือว่าไม่ได้มีทิศทางอะไรเป็นนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับ ก็ราคาเนี่ยถ้ามองแบบนี้นะ 3,300 เป็นราคาพักตัวนะครับคือไม่ต้องไปโฟกัสที่ราคา 3,340 3,350 นะ อันนี้ เสาร์นี้มันยังไกลไปนะครับ ถ้าคุณจะเทรดถือยาวๆไป 3,350 ซึ่งเป็น 3 SD เนี่ยนะครับ เอาให้ผ่าน 25 ก่อนนะเทรดไปทีละบล็อกมันจะได้ง่ายแล้วก็กำไรง่ายนั้น 1 SD ผมก็เลยมองว่าน่าจะวิ่งถึง 3,300 ก่อนนะครับดังนั้นตอนเช้าตอนนี้ราคาอยู่ที่ฟิวเจอร์เนี่ย วิ่งอยู่ประมาณ 3,300 290 ยังเหลือช่องให้เล่นอีก 10 เหรียญนะครับ ก็น่าจะขึ้นไป take ตัวที่ 3,300 ได้นะครับผมมองแบบนี้นะครับ ราคาน่าจะขึ้น 3,300 ได้ แล้วก็ จะวิ่งยังไงต่อนะจะวิ่งยังไงต่อนะครับ ผมมองว่าน่าจะ sideway อยู่ที่ 3,300 ก่อน แล้วก็น่าจะยาวด้วยแหละนะครับ ดังนั้นเดี๋ยว ถ้าใครอยู่ในโปรเจกต์ Bot Trade นะเดี๋ยว AI มันวิ่งขึ้นถึง 3,300 เนี่ยเดี๋ยวมีบทวิเคราะห์มาให้นะครับ วิ่งทุก 25 เหรียญเนี่ยเดี๋ยวจะมีบทวิเคราะห์มาให้ว่าถึง 3,300 แล้วเนี่ยน้ำหนักเขาจะเทไปทางไหนแต่นะครับ แต่ว่า ช่วงราคา 3,275 เนี่ย AI ผมเนี่ยวิเคราะห์ วิเคราะห์ไว้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ คือผมไม่ได้พิมพ์ส่งไปให้ <laughs> นะครับ ไม่ได้พิมพ์ส่งไปให้ในบอทเทรดเพราะว่าเดี๋ยวทำคลิปก่อนแล้วคือมันไม่ทันแล้ว ราคามันพึบพาบนะครับ แนวโน้มที่เขามองเนี่ยนะครับว่าแต่ 3,300 3,280 เนี่ย แล้วมันจะมีโอกาสลงก็คือเขามองว่าอยู่ 1 SD distribution เนี่ยนะครับอยู่ที่นี้แหละอยู่ที่ 75 นี่แหละนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ 300 แล้วก็จะลงมาที่ 75 ดังนั้น 100% ว่าไม่ผ่าน 300 อันนี้ AI นะ ถ้าตีความจากการอ่านนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ตีความเลยว่าจะหลุด 300 นะครับ แต่ถ้าหลักการ block trade นะครับ วิ่งขึ้นไป 300 เดี๋ยวชนเดี๋ยวก็ต้อง rebound ลงมานั้นผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ น่าจะ rebound ลงมาหรือว่าวิ่งเป็น 1 SD ที่ 75 กับ 300 นะ 1 SD น่าอยู่ 75 กับ 300 2 SD หน้าบนเนี่ย 325 3,350 นะน่าจะได้ แต่ว่า โฟกัสตอนนี้ถ้าดูราคา option แล้วเนี่ยนะครับ โฟกัสที่ราคานี้แหละ 75 แล้วก็300เป็น 1 SD นะครับ เล่นสั้นๆก็ TP ที่ 300 ก่อนนะครับ เอาคลิปลงไปน่าจะมีช่องให้เล่นสัก 5 เหรียญ 10 เหรียญนะครับ น่าจะเล่นได้ แล้วก็ถ้าแตะ 300 แล้วเนี่ย ตัว AI เนี่ยเขามองว่าไม่ผ่านAI มองว่าไม่ผ่าน แต่สำหรับผมมาผ่านไม่ผ่านผมไม่ทราบนะครับ ถ้าเกิดว่าจะเทรดเนี่ย ก็ตามหลักการที่ผมวิจัยมานะครับ แล้วก็ทำเครื่องมือมาให้มาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าวิ่งเกิน 3,312 ขึ้นไปนะ หรือว่าสักครึ่งบล็อกขึ้นไปเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เรา buy ได้ buy ขึ้นไป TP ที่ 25 ได้นะครับ ตามหลักการนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า โอกาสที่ช่วงนี้ เอาแค่ช่วงนี้ก่อน อาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนนะครับ กราฟวิ่งขึ้นไปถึงครึ่งบล็อก ครึ่งบล็อกก็ 1 บล็อกเราคือ 25 ครึ่งบล็อกก็คือ 12.5 ดังนั้นถ้าเกิดว่ากราฟวิ่งจาก 3,312 3,300 ขึ้นไปถึง 12.5 แล้วเนี่ย โอกาสที่จะกลับจาก 12.5 เนี่ย ลงมา 3,300 ตามทฤษฎี encoding visualization block trading เนี่ยนะครับ มันจะมีแค่ประมาณ 20% อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย 20 ครั้งนะครับ ประมาณ 19 ครั้งเนี่ย ราคาขึ้นครึ่งบล็อก แล้วย้อนกลับมาโซนเดิมเนี่ย คือ สมมติจาก 1,300 วิ่ง 12.5 เนี่ย แล้วลงมา 3,300 เนี่ยนะครับ มีแค่ 3 ครั้ง มีแค่ 3 ครั้ง วิ่งถึง 12.5 แล้ววิ่งไป 25 เต็มบล็อกเนี่ย มีถึง 16 ครั้งนะครับ อาทิตย์ที่ผ่านมานะ แล้วก็บททดสอบ 3,000 ครั้งนะครับ มีแค่ประมาณ 400 ครั้งที่วิ่งย้อนกลับนะครับอีก 2,600 ครั้งเนี่ย วิ่งเต็มบล็อกเลยดังนั้นโอกาสก็คือมา 70-80% เลยนะครับที่มีโอกาสที่จะวิ่งเต็มบล็อก 70-80% นะพี่ชายใหญ่นะครับแต่บางคนบอกเอ้าอาจารย์ผมไม่เห็นไอ้นี่ยังเลยคือ ต้องบอกแบบนี้ว่าชุดข้อมูลระดับ 3,000 ครั้ง 4,000 ครั้งที่ทำทดสอบเนี่ยนะครับ มันจะมีบทหนึ่งที่ทำให้เรา ไขว้เขวก็คือว่า ด้วยความชุดข้อมูลมันเยอะ ผิด stack ติดต่อกันเนี่ยในชุดข้อมูลเนี่ยมันผิดกันได้300ครั้งแต่เราไม่รู้ว่าโอกาสที่มันจะผิดติดต่อกันเนี่ยมันอาจจะผิดติดต่อกัน20ครั้งเลยก็ได้คือวิ่งแค่ครึ่งบล็อกแล้วกลับวิ่งแค่ครึ่งบล็อกแล้วกลับเนี่ยติดต่อกัน5ครั้ง6ครั้งหรือว่า20ครั้งก็ได้อันนี้ต้อง ไปทำบทวิจัยเพิ่มเติมในเรื่องของ win stack แล้วก็ loss stack นะครับconsecutive loss แบบเนี้ยผิดติดต่อกันสูงสุดกี่ครั้งอะไรอย่างนั้นนะต้องทำเพิ่มขึ้นอีกแต่ว่าในชุดข้อมูลที่ทำวิจัยมานะครับ 3,000 ชุดข้อมูลก็ ไม่ย้อนกลับไปสัก 2,000 กว่าครั้งแล้วก็คือเกินครึ่ง 50% 60-70% เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ถามว่าเมื่อวานมีชุด ข้อมูลเนี่ยนะครับมันนี่นะครับอันนี้คือเครื่องมือ มันจะจางๆหน่อยนะฝั่งนี้เดี๋ยวผมเขียนแก้ให้นิดนึงนะครับก็ ถ้าเกิดว่าซูมไปดู <laughs> โซน multiply มันอยู่มุมนี้นะมุมขวาบนเนี่ยนะครับ ก็ชุดข้อมูลก็ 3,000 ครั้งนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นไปสัก10 เหรียญแล้วไม่ย้อนกลับเนี่ยโอกาสเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะครับก็ไปทดสอบเอาได้นะครับก็เดี๋ยวเครื่องมือนี้เดี๋ยวเอาแจกอีกทีหนึ่งนะครับเช้านี้ก็เท่านี้นะ10 นาทีพอนะครับมองว่าราคาเนี่ยโอกาสที่จะวิ่งไปถึง 3,000 ราคา future ผมทำราคา future นะครับเทรด future นะครับวิเคราะห์บนราคา future แต่ราคา CFD เนี่ยทุกๆท่านต้องไป reverse กันเอาเองนะว่าโบรกของท่านเนี่ยนะครับเทรด CFD กับ future ห่างกันเท่าไหร่แล้วทดราคา differential กันให้เรียบร้อยนะครับนั้นผมมองว่าราคาที่ โฟกัสที่ 3,300 ก่อนเช้านี้นะครับแต่ AI ให้ว่า 3,300 แล้วมีโอกาสที่จะลงกลับมา 3,275 นะครับ AI มองว่าโซน 3275 3,300 นะครับประมาณนี้ตัวผมเองก็มองว่า 300 <laughs> นะครับมองว่า 300 แล้วพักตัวเพราะว่าไม่น่าจะมี volume วิ่งขึ้นมาแรงแต่ถ้าแรงจริงเนี่ย เรารอ buy ครึ่งบล็อกตามทฤษฎีที่เราทำวิจัยมาได้นะครับถือว่าได้เปรียบนะ เกิน 50 60% ขึ้นไปเนี่ยถือว่าได้เปรียบแล้วนะครับวันนี้เช้านี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนผิดพลาดกันในขออภัยด้วยเจอกันอีกทีวิเคราะห์กราฟตอนเย็นวันนี้มาแน่นอน live stream ประมาณ 1 ทุ่มนะครับเช้านี้ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะครับขอให้ร่ำรวยทุกคนสวัสดีครับ